จะทำขนมปังก้อนเล็กๆค่ะ จะใส่ถ้วยเล็กๆด้วยด้วย เริ่มจากเป็นก้อนแล้วค่ะ ท้องฟ้า ได้แล้วค่ะ จะทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่ง โอ้ขึ้นฟูสวยเท่าตัวเลยค่ะ จะปั้น จะใส่งาด้วยใส่งาดำงาขาวเม็ดทานตะวันด้วยค่ะ สวยงามก้อนค่ะ แล้วป้าก็จะหั่น หั่นแล้วก็ใส่แบบนี้นะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ฟูดีจังเลย ฟูจนแตก ดูเนื้อมัน โอ้ย ยุ่ยดีจังเลย ดูเนื้อมันสิคะ เหมือนโฮมเมดเลย โอ้ ดูดินะ สวยงาม